เอามาปลูกหอมหัวใหญ่กันจ้า แม่นุชก็เตรียมแป้งไว้แล้วนะคะแป้งกับบริเหตุแป้งแบบยกสูงนะคะเอาดินเกลี่ยธรรมดาเลยเราจะปลูกแบบธรรมชาตินะคะ เอ่อพรวนดินให้เขาแล้วแล้วก็เกลี่ยธรรมดาบัดที่นี่ก็ เอาลงเลยค่ะเอานี่ลงเลยหอมสวนครัวเป็นผักสวนครัวแต่ว่าเขาปลูกแบบใส่น้ำฝน ก็เคยปลูกทุกปีนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะปลูกทุกปีเขาก็เป็นหัวทุกปีเลยนะคะ บ่บ่ต้องยุ่งยากอะไรนะคะ นี่ค่ะแล้วก็เอาไปลงในดินเลยจ้า เห็นบอกค่ะเอาเชือกมา มาวัดให้ได้ขนาดอ่าเป็นแถวนะคะปลูกเราจะปลูกเป็นแถวเวลา บำรุงรักษามันก็จะง่ายนะคะ จากเราที่เอา เอาเชือกมันเน่งเลยนะคะเอาวัด ให้ได้คืบต่อคืบนะคะกว้างคืบยาวคืบนะคะเอาวัดคืบมือนิ้วมือของเฮานะคะนิ้วมือของเฮาสินะคะ ทั้งนี้ก็ คืบหนึ่งทั้งนี้ก็คืบหนึ่งนะคะ วางลงแล้วบัดนี้เฮามาปลูกกันเลยจ้า ปลูกเลยนะคะ หลังจาก ที่ปลูกไปแล้วนะคะมาเบิ่งนะคะเขาก็จะ ออกมาเป็นแถวเลยนะคะแปลงนี้นะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ตอนนี้เขากำลังเริ่มออกนะคะมันจะเป็นแถวเลย อันนี้จัดระเบียบนะคะอีกแปลงหนึ่งแม่นุชไม่ได้จัดระเบียบ แต่ว่าแปลงนี้แม่จะแม่นุชจัดระเบียบ ให้เขาเป็นแถวเป็นแถว หนึ่งแถวนี้สองแถวนี้สาม สี่นะคะ อันนี้ปลูกแบบปล่อยนะคะปลูกธรรมชาติเลยแบบว่า ปลูกปลูกรอน้ำฝนนะคะเขาก็เลยออก ออกมาซ่านะคะ จะเอาหญ้ามาคุมอีกให้เขา มีความชุ่มชื่นนะคะ นุชจะอัปเดตตอนที่เขาต้นใหญ่นะคะ